หรือว่าปีเตอร์โดนเล่นของ
เล่นของ นี่ค่ะ
ฉันว่าฉันเห็นอีกแล้ว
เห็นอะไรเหรอคะ
คิดมากไปได้
CVM Film
ได้เวลาเลิกงานสักทีทำงานจนเมื่อยตัวไปหมดแล้วเนี่ย
แหม นอนจนเมื่อยตัวมากกว่าสิแกอะ
งานท่วมหัวตั้งแต่เที่ยงข้าวก็ได้กินแค่นิดเดียวเอง
โอ้โอนะแก งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหมฉันเห็นร้านชาบูเปิดใหม่มาสี่จ่ายสามแหละ
เอาสิเอาสิฉันไปด้วยแต่ เรามีกันแค่3 คนเอง ปีเตอร์นายก็ไปกับเราด้วยสิ
อ๋อ เออไม่เป็นไรอ่ะพวกเธอไปกันเถอะ
อ้าวทำไมล่ะ
ไปด้วยกันหน่อยสิมันมีโปรนะ
หรือว่าเงินนายหมดฉันออกให้ก่อนก็ได้นะสิ้นเดือนค่อยคืน
เปล่าหรอกฉันไม่อยากไปอ่ะฉันอยากรีบกลับบ้านฉันคิดถึงภรรยา
โห ไม่เอานะปีเตอร์ตั้งแต่แกแต่งงานชวนไปไหนก็ไม่เคยไปเลยนะ
นั่นสินั่นสิขนาดงานวันเกิดก็ไม่ยอมมาพวกฉันเองก็มีแฟนกันหมดแล้วภรรยาแกยังจะหึงหวงอีกเหรอ
เออไม่ใช่เรื่องหึงหรอกคือ
ทุกคน ฉันมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีเลยเหรอคะบอส
สาขาเราได้เงินพิเศษจากการปิดจ็อบลูกค้า วันนี้ฉันเลยคิดว่าจะพาทุกคนไปเลี้ยงด้วยแหละ
จริงเหรอคะบอสดีใจจังเลยค่ะพวกเรากำลังอยากกินชาบูอยู่พอดี
แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ
บอสครับ ผมไม่ไปได้ไหมครับพอดีผมติดธุระนะครับ
ได้สิ ไม่ได้บังคับกันอยู่แล้ว
ปีเตอร์ บอสเขาอุตส่าห์ใจดีเลี้ยงพวกเรานะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพวกเธอก็มีกันครบ4 คนแล้วนี่อีกอย่างฉันไม่ไปจะได้ช่วยให้ประหยัดด้วยไง ผมขอตัวก่อนนะครับบอส
จ้ะ
เป็นอะไรของเขานะแปลกคน
นั่นสิ
ชาบูเมื่อวานอร่อยดีเนาะ
นั่นสิ ซุปน้ำดำก็เข้มข้น หมูสามชั้นก็นุ่ม
อย่าพูดสิ เดี๋ยวก็หิวอีกหรอก
เดี๋ยวเราหาโอกาสไปกินกันอีกดีกว่าเนาะ
เอาสิ
นับวันเลยไหม
งั้นอีก4 วันเตรียมล้างท้องไว้ได้เลยนะจ๊ะ
ทำไมเหรอคะบอส อีก4 วันมีอะไรเหรอคะ
ลืมไปแล้วเหรอ อีก4 วันก็เป็นวันเกิดท่านประธาน นี่เขาเพิ่งส่งเมลมา ว่าจะให้พนักงานสาขาเราไปร่วมเลี้ยงฉลองด้วย
จริงเหรอคะบอส ท่านเชิญสาขาเราไปจริงๆเหรอคะ ไม่ได้หลอกกันใช่ไหม เป็นเกียรติจังเลยค่ะ
จริงสิ เพราะสาขาเราทำผลงานได้โดดเด่น โดยเฉพาะปีเตอร์ที่เป็นหัวหน้ายังไงล่ะ
เฮ้ย สุดยอดไปเลยอะปีเตอร์ สมแล้วที่เป็นหัวหน้าคนเก่งของพวกเรา
เออ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คือว่า
เป็นอะไรหรือเปล่าปีเตอร์ ไม่สบายเหรอ
เปล่าครับ คือผมแค่อยากจะขอกลับบ้านเร็วหน่อย พอดีผมรีบกลับไปหาภรรยา ได้ไหมครับบอส
ได้สิ ถ้างานคุณเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากนะครับบอส
หมู่นี้ปีเตอร์เขาแปลกๆไปนะ
บอสเองก็รู้สึกเหมือนกันเหรอคะ พวกเราก็สงสัยมาตั้งนานแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องรีบกลับบ้านทุกวันด้วย หรือว่า
หรือว่าอะไรเหรอโยก
ปีเตอร์จะเล่นของ
เล่นของ บ้าเหรอโยก พูดเป็นตุเป็นตะ ดูหนังผีมากไปหรือเปล่า
เอาก็มันเหมือนจริงๆนี่ ถ้าไม่เชื่อจะลองไปดูที่บ้านเขาไหมล่ะ
ทำแบบนั้นจะเป็นการไปรบกวนเขานะสิ
แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป แล้วปีเตอร์ไม่ยอมไปงานวันเกิดท่านประธานขึ้นมา เดี๋ยวสาขาเราจะเสียภาพลักษณ์ได้นะคะบอส
อ่ะ เอางั้นก็ได้ ถือซะว่าทำเพื่อบริษัทเราก็แล้วกันนะ
เฮ้ย เมื่อกี้ปีเตอร์หรือเปล่าอะ
ปีเตอร์อะไร ไม่เห็นมีใครสักคน
แต่ฉันว่าฉันเห็น เฮ้ย ฉันว่าเรากลับกันเถอะ ฉันกลัว
จะกลับได้ยังไงยังไม่เจอปีเตอร์เขาเลย
ใช่ แกกลัวเป็นเด็กๆไปได้โยก
คิดมากไปได้
ว่าแต่คนอื่น ตัวเองกระโดดใส่บอสคนแรกเลย
อ้าว เห็นบอกว่าจะมาหาผม มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ <coughs> คือ นายลืมเอกสารอะพวกเราก็เลยมาให้อ่ะ
เนี่ย
โห แค่เอกสารต้องมากันครบเลยเหรอครับ แต่ก็ดีแล้วล่ะครับ ผมจะได้แนะนำภรรยาของผมให้ทุกคนได้รู้จัก นั่นต้นข้าวนะครับ ภรรยาของผมเอง
สวัสดีค่ะทุกคน
ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ปีเตอร์ นายได้ของแล้ว พวกฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไหนๆก็มากันแล้ว อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ
มันจะดีเหรอ คือพวกเราไม่อยากรบกวนนายอะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ดีสิคะ เดี๋ยวต้นข้าวขอตัวไปทำกับข้าวมาให้
เอาแน่ ไหนๆก็มากันแล้ว แป๊บเดียว
เอาไงดีคะบอส
นั่นสิ ทำไงดีคะหนีกลับก็ไม่ได้ด้วย
เอาไงก็เอาแล้วกัน
งั้นอยู่นะคะ
งานพวกรู้เลย
หายไปไหนแล้วอะ
รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
มีแน่ๆ ฉันว่าบ้านนี้มันต้องมี
พูดมั่วๆสิ ออกมา
รอด้วยสิคะบอส อย่าเพิ่งรีบเดินสิคะ
ว้าพอได้แล้วกลัวแล้วนะ ดูสิเนี่ยเกาะฉันเป็นปลาต้องโกเลย
เจอขนาดนี้แล้วบอสไม่กลัวบ้างหรอคะ
ฉันก็โตมาตั้งขนาดนี้แล้ว เห็นอะไรมาก็เยอะ เรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บไป แล้วเธอจะตามฉันมาทำไมเนี่ย จะเข้าห้องน้ำด้วยกันหรือไง
ก็หนูไม่อยากอยู่ข้างนอกคนเดียวนี่คะ
ฉันว่าฉันเห็นอีกแล้ว
เห็นอะไรเหรอคะ
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลย
เอ้าบอส ไหนบอกเรื่องแค่นี้จะจิ๊บไงคะ หนีไม่รอกันเลย
อันนี้เขาเสกมา หรือว่าภาพลวงตาคะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้อาหารครบแล้ว ตามสบายกันเลยนะ รีบกินตอนที่ยังร้อน
อุ๊ย อาหารน่ากินจัง ว่าแกรีบชิมสิ
ว้า เสียดายจัง พอดีว่ากำลังลดความอ้วนอยู่ <laughs> เนื้อทอง แกกินแทนฉันหน่อยสิ
สวยแล้วเรา
เป็นอะไรเลยเนื้อทอง รีบๆกินเข้าสิ ต้นข้าวเขาอุตส่าห์ทำให้นะ
กินก็ได้จ้า
อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็กลมกลม
จริงเหรอ ไหน ฉันขอลองชิมหน่อยสิ อร่อยยิ่งกว่าร้านอาหารทำอีกอะ
อืม อร่อยจริงด้วย ฝีมือเธอจริงๆเหรอต้นข้าว หรือว่า เพราะมันเป็นมนต์
ไม่ใช่มนต์อะไรหรอกค่ะ ต้นข้าวเคยเป็นเชฟที่ภัตตาคาร5ดาวมาก่อน
5 ดาวเลยเหรอ แล้วทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีเดี๋ยวต้นข้าวต้องไปงานศพต่อนะคะ เห็นปีเตอร์เขาบอกว่าพวกคุณจะมา ก็เลยอยู่ทำกับข้าวให้กินกันก่อน
โอ้ย แล้วเราก็ตกใจ อุตส่าห์กังวล เห็นปีเตอร์กลับบ้านไว คิดว่าเป็นอะไรซะอีก
เป็นสิครับ เป็นคนที่ติดกับข้าวฝีมือภรรยา กินที่ไหนก็ไม่อร่อย เท่ากับมากินที่บ้าน
โอ้ย ไอเราก็นึกว่าโดนของที่ไหนได้โดนเสน่ห์ปลายจวักนี่เอง
วันหลังอะเอามาขายพวกเราได้นะแซ่บ
นี่ถ้าเอามาขายนะฉันจะซื้อคนแรกเลย
อย่าพูดไป กินแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ